เฮอยากเอาเมียเราไปโยนทะเล <laughs> แต่อยากเอาน้องเมียมาเย่เย่เย่ <laughs> เอ่อครับสวัสดีพี่น้องมาพอกับสุวรรณอีกแล้วเนาะครับมื้อนี้
จ้าอ่อน
เนื่องจากว่าเดี๋ยวสิได้เดินทางกลับจากโรงงานเนาะโอ้ย เมื่อยหลายเฮ็ดงานบ้านเนาะครับเนาะอืม เลยมาสวดกินข้าวเที่ยงเนาะครับเนาะมื้อนี้ ซั่วบักแตงท่านตำบักแตง ว้า อยู่กับหลานครับเนาะมื้อนี้เนาะ <laughs> แล้วก็ ไก่ย่างว่าซั่นโป้เอาง่ายๆเนาะมื้อนี้เนาะ อ่าก็ ก็คือเก่านะคือฮอดพี่ฮอดน้องคือเก่าเดี๋ยวสิได้กลับโรงงานเดี๋ยวสิได้หนีจากกันนี่จากยามใดสิได้มาพ้อกันเนาะก็เลยว่า เออถือโอกาสแน่มื้อนี้ว่าเออเอา คือฮอดทุกคนนะครับว่าจะเป็นคุณธนพัฒน์ว่าคุณธนพัฒน์ว่าเดีย <laughs> เออพ้อกันอยู่เนาะคุณธนพัฒน์เออจอสูงเนินเพิ่นน่ะเนาะแล้วก็ ฝากความคือฮอดไปหาคุณเอ่อเจนี่บ่ <laughs> หรือว่าพี่นี่คนงามเนาะโอ้โหนะ หลานป้าแอววะเต้ <laughs> เออแล้วก็สิเป็นอ่าทั้งอุบลราชธานีก็คือเก่านะแม่นุ่นฝ่ายเนาะ แล้วก็โนพ่อมแพมหลานสาวห้องขี้หินเพิ่นว่าซั่นเออ ทั้งปักใต้ทั้งนี้ละเออทั้งชัยภูมินำเลยครับเออสิเป็นคุณเจนนี่ว่าเออ หรืออ่าคุณอ่าหนูไผ่หนูไผ่ดอนปราบเนาะปะตุ้ยแล้วโอ้หลายคนเอาแล้วเนาะเว้าหลายยายห่างเอา จักสิหาค่ำให้พี่ให้น้องม่วนๆนำกันเนาะล่ะเอ้เนาะพี่น้อง <laughs> ว้ามึง <coughs> เดี๋ยวให้ปูก่อนปูทนไม่ไหวแล้ว <laughs> ว้าอะไรวะ
มันปู่ไม่ไหวหลานก็ทนไม่ไหว
เดี๋ยวอีวินเดี๋ยว อีวินเลยอีวินไปก่อนเดี๋ยวนี้
หลานก็อยาก
สัวบักแตงพี่น้องเอ้ย
เดี๋ยวอีวินอยู่ในอีวินดาวอีก
พักงอกงากไม่ยังหรอ ห้าวไม่อยากคางบ้านนะ
ไล่ไล่ไล่กับปูพอกันเลย
อืม
ไอเตมันก็หิ้วไม่ใช่มันไม่หิ้ว
อ้าว
เฮ้ยน้ำลายย้ายลงเด้อ
พูดดังเข้ากล้องหาย
อ้าวอ้าว
น้องเมียเขาสิเสียเลย
ไหลเข้ากล้องอย่างเดียว
พักกับผมไม่ยังหรอกครับนี่
ว้าบอย่างนั้นนะกูก็เสียไล่ปุ๊บลงไป
มันแสบหลายเนาะครับเนาะ ปากกล้องขึ้นหอดไปผุนน้ำไม่เรื่อน เขื่อนที่ดินท่อนนะครับหรือว่า พัทยาหน่อยแพร่ยังก็คุณหวานหวานผุนนอกครับเนาะ อยู่ดีกินแสบด้วยครับเด้อ คนอุบลคือกัน
มึงเห็นฝ้ามึงเห็นฝ้าไอ้นั้นมา ฝ้ากะปิ
<laughs>
อืม ข้าวเดินจากปาก
ฮะ
อืมแซ่บหลายแซ่บหลายเนาะพี่น้องเนาะอืม
ข้าวเดินจากปาก เราบอกเอามาสีตรงเส้นอยู่
อย่าถือซ่าเนาะพี่น้องอืม คนบ้านนอกไปนี่ละเออ
ลงข้างล่าง
คอนั่นนะเออกันนะติดคอ
โอ้
นั่นแหละเต้นุ่งอีมก็นั่นมีมีทุ่ง
อืม
โอ้โห ยี่ห้า แม่กูจะกินมั้ยแดกไปเถอะคนเดียวอะกูจะไม่ทำ
จะกินแล้วเลยกูแดกไม่ลงเลย
โอ๊ย แดกไม่ลงอ่ะ บาย
ผักไฟธรรมดาต้องกินกับแจ่วพวกแจ่วขมเนาะพี่น้องเนาะ
มันไม่อยากให้ใครกินของมันไง
แต่ว่า มือบริเฮ็ดแจ่วขมนะ
ฟ้าเอาไก่ไปกินแม่
ออกตลาดก็ยากลำบากนะเนื่องจากว่านั่นละอืม ก็เริ่มมากินกินเอายามาซื้อๆแล้วครับให้มันเป็นยาแบบ ล้างพวกสารพิษในร่างกายกินสดๆเลยพี่น้องคันผู้ใดกินได้ดีครับเด้อครับเด้อ อืม
ปากมันเนี่ยแต่อะไรก็ไปหมดอะ
เฮ้ยเต้เดี๋ยวมาแย่งมาข้างล่างอีแดง
เอาหมดไปหน้าเสียตัวแล้วก็
เดี๋ยวผมก็สิได้ต้องต้องกลับไปเฮ็ดงานเนาะครับเนาะ
หน้าข้าวเหนียวอะหยิบเอา
ไปสู่ชีวิตชีวิตบ่สิ้นกระดิ่งกันไปต่อไปนะครับอืม
เออล่านด้วย
เออ <coughs> อยู่กับหลานมื้อนี้โอ้อืม
วันนี้มีลาบกินด้วย วันนี้มีลาบกินด้วย อร่อย
เออ <coughs> สวัสดีสวัสดีพี่น้องหน่อยเนี่ยสวัสดีนะครับเออสวัสดีเออสวัสดีเออ
เออสวัสดีก่อน หลานชายหลานชายบอกหลานชาย
<laughs> โอ้โอ้โอ้อืม
รอไหมรอมาปูด้วยจูจูจูมาปูเอ
อืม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  มา <laughs> ตัวมาว่าสิเลี้ยงปูว่าท่าน
อ เออ
เออ สิถาเบิ่งอยู่คือกันนะทั้งปีก็ได้
ไอ้น้ามันแดงนี่มันอยากจะไปกินเหล้ามัน
เออเหมือนกินเหล้าอ่ะ
อ่า
ไก่ย่างเนี่ยหอมผักไรพี่น้อง
แต่ไม่มี ที่มีข้าวเปล่า
ถ้าถ้าธรรมดามันจะไม่ไม่แดงหรอก ถ้าไม่กินเหล้าอ่ะ
บ่ได้กินบ่ได้สิเว้าอยู่บ่ได้กินเนาะครับเนาะ
เดี๋ยวต้องได้มีบินว่ามันไปชิมยาดองจริงหรือเปล่า
ปักซี่ยาก็ยังยังอยู่ครับ
แต่มันก็ไม่ได้เป็นไร
อืม
แต่มันแดงผิดปกติ
แม้จะแดกน้อยก็ไม่ได้เลยจะผ่านน้ำลายลง แดกไม่ได้เลย
ไปแล้ว
ผู้ชายก็ดีครับ
ไอ้เรื่องก็ไปชิมสักหน่อยแล้วก็กินไม่ลง
<laughs>
โย่
ไม่แดกได้เรื่องแดกไม่ได้
อืม
น้ำลายมันเข้า
ให้พี่น้องทั้งแฟนเพจของสุวรรณนี่ก็ให้อยู่ดีกินแซ่บกันทุกคนเด้อ
เออข้าวเทว กระเด็นอยู่ในนั้นเนี่ย
ไม่แดก
ปราศ
เนี่ยตำแตงด้วย
เออ
ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บด้วยครับเด้อโอ้ยกำลังวุ่นวายก็พวกน้องเมียสิเตะเอาจักบาท <laughs>
เหี้ย
เดี๋ยวครับบ๊ายบายแล้วเออข้อหน้าหน้าฟ้าไม่ยังพอกันเนาะครับเนาะ